กราฟิก 2K ใช้ไป 6.3 กิก เปิด HDR Max Max เต็มสูบ Ray Tracing ก็มี แต่มันอยู่ตรงไหนอะอ้าว High นี่ทำไมมันเป็นสีเทา ยิงมันเด้ป้าป้าดูภาพนะครับ เล่นกันเลยดีกว่าข้ามไปเลยโจ๊ะมา CPU โหลด100อ่ะ โหลด100เหมือนตอน i5 4460 ป่ะ เฮ้ย แต่มันก็ มันไม่แหลกว่ะ เฮ้ย บอร์ด Gen 3อ่ะ นี่ยิงหน้าเลย ยิงหน้ามึงเลย ยิงหน้ามึงเลย เฮ้ย 3 อะไรนะ 3470S ประหยัดไฟ จริงไหม 32 31 วัตต์ แล้วก็เล่นได้ขนาดนี้ โดด นี่ไงล็อกหลบ ไม่โดนกูหรอก เอาโดนเลย เฮ้ย เล่นลื่นกว่าที่คิด เล่นลื่นกว่าที่คิดเอาไว้ บอร์ดเล็กๆใบนี้ ยิงหน้าเลย ยิงหน้าเลย โอ้ยล็อกหลบ โดนล็อก เผลอๆชนะไอ้เนี่ย ชนะก็บ้าแล้วฮะ เฮ้ย มันยิงตรงๆไหมเนี่ย อ้ายาเต็มหน้ากูเลยอ่อย ไอ้ทุเรศอยู่ไหน ไอ้ตัวทุเรศ โอ้โห ฉันจะสู้เขาอย่างไรนะครับ คราวนี้ ฉันจะสู้ได้อย่างไร โอ้โห มันยิงมาแล้ว นี่ มาเดี๋ยวโผล่หน้ามาดิโผล่หน้ามา โผล่หน้ามาเลยสิ มันวางไข่ไว้ อ้อย นี่ไงยิงโอ้ยมันกัดแล้ว งำจะกัดแล้วมันจะกัดแล้ว โดด แอบมึง เฮ้ย ไอ้ห่ามันอยู่ตรงนี้อ้าย อ้าว โอ้ยชิต โป๊ะโป๊ะโป๊ะโอ้ยมาแล้ว ล็อกหลบ ทำเป็นเล่นไปเนี่ย มันยังไม่กระตุกแบบกึกอะยังเลยนะเนี่ยมีกึกหนึ่งอะเมื่อกี้พูดปุ๊บมาเลยกึกหนึ่งมีละมีหน่อยนึง แต่ก็ถือว่ายัง โอ้ย ถือว่าเล่นได้อะ เล่นได้ดีกว่าที่คิด โหลด100เนี่ย ใครบอกว่าใช้ให้คุ้มเนี่ย คุ้มแน่นอน ซื้อไปโหลด100อย่างนี้ทั้งวันเนี่ยคุ้มเลย แต่อุณหภูมิอยู่แค่64เอง แอบ นี่ไง อยู่ไหนวะทำอะไรวะ สู้มากับมันเป็นชั่วโมงอะ <laughs> ไม่ถึงหรอก อะไรอีกแล้ว อ๋อแอบมายิงมุมนี้ก็ได้นี่ว่า มามึง ต้องโดน เฮ้ย โอ้โหย ไม่ไหวว่ะสู้ไม่ได้ ขี้โกงเกินดูดิ ทำอะไรทำอะไร คนเมือก นี่ไงล่ะ เอาไปเดดิ้นไปเดโอมาเด เอิบ เดมาเด ขำเหรอมึงขำเหรอฮะโอ้ย จะตายห่าแล้ว แต่ไม่ยอมตายเฮ้ยมันหยิบอะไรไปวะ เฮ้ย ล่วงแล้ว มึงโดนดาบกูแน่ ให้ทุกแก่ท่านดาบนั้นคืนสนองเตาะหน้าเลย นี่ไงล่ะ เฮ้ยมันโกรธมันโกรธ แอบใต้นี้เพราะมันโกรธมันจะพ่นเมือก พ่นเมือกเหรอฮะ พ่นมาเลย มันอยู่ไหนแล้ว อยู่ไหนแล้ววะ เฮ้ย เกือบแต่ไม่โดน ก็แค่เกือบแล้ววะ แดกกูแล้วเนี่ยแดกกูแล้ว มาดิ เอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ย เอ้ยอย่าโอ้ย ตายหาแล้ว มันยิงนานกว่าเดิมว่ะ ไอ้ห่าเล่นไม่ผ่าน ค้างอยู่ฉากเนี้ย หรือเรายิงมันได้เลยไม่ต้องรอมันหน้าออกมาวะ ยิงเลยอ่ะยิงเหมือนยิงไม่เข้าเลยอ่ะ อ้าวหายไปแล้วไปข้างบนมีที่เติมเลือด เดี๋ยวจะขึ้นมาเก็บที่อ้าวโอ๊ยทุเรศมาก เออ ขออีกรอบหนึ่ง เอ๊ะอีกรอบเดียวพอ อีกรอบหนึ่งก็ได้ ดีไหม ลองไงลองของ แต่ก็โหลดตรงนี้จะโหลดนานหน่อยนะ CPU มันทำงานเต็มที่อ่ะ บอร์ดยังสวยเลยมีฝาหลัง CPU ก็สวย ดูดีเลยแต่ก็เป็น CPU คุณปู่อ่ะดูตอนนี้ดิดูเฟรมตอนนี้ดิ เห็นนะตอนนี้นะ มองไปตรงนู้นตรงนี้มันยังไม่60เห็นไหม เรื่อยๆอ่ะเรื่อยๆไปเลย บวกเขาบวกอย่างเดียวครับข้ามไปเลยช็อต
And so
มากูสู้มึงใหม่ ชึบชึบ ทำลายไอ้ทำลายลามอน หนีเหรอหนีเหรอ มานี่ดิ
Leave me out of your crack.
นี่ล่ะ ยิงอยากกระหน่ำยิง ไปไหนแล้ววะ หยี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  อยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอ อ๋อนั่นไง เฮ้ย เอานั้นแหละเอานั้นละยิงแขนก็ได้ เฮ้ยอย่า โอ้ยโกง อุ้ย อยู่ไหนอะ มามึงเฮ้ย แอบ ไป ป้าบเข้าหน้า เอ๋ มาดิครับโอ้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  เฮ้ยแล้วเราโอ้ยเหยียบ นั่นโคตรโกงเลยเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโดนกินแล้ว โอ้โห นี่ไง ยิงเลี้ยวเลย เฮ้ยโดนแล้ว โอ้ยชิบหาย โอ้โห
You're not so bad yourself. For a moldy son of a bitch.
สปาปิด ไปอ้วกนู้นละ เก็บลูกกระสุนก่อนเห็นแป๊บๆ ความไม่ยอมแพ้ก็คือสิ่งที่เรียกว่าศรัทธานั่นเองครับที่ผมมีโดนแดกแล้วงำ มาดิมาดิ ตอนนี้แพ้นี่ออกไปดูตัว CPU กันเลยนะ แล้วก็เอาไปขาย อยู่ไหนวะ Want to see อ่ะ see กระสุนฆ่านะสิมา ปาก เรียกกูอยู่ได้มิสเตอร์เคนเนดีเรียกกูอยู่ได้เรียกกูอยู่ได้โอ้ย ผมมีสเปรย์ขวดใหญ่ มา โอ้ยโอ้ย เฮ้ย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 เสียบเสียบเสียบมึงหมดแรงแล้วมึงต้องโดนเสียบ เสียบกะโหลกหนา ไอ้กะโหลกหนาโกรธดิโกรธโกรธไปดิ บินขึ้นไป เอาเฮ้ย เฮ้ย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 
Watch your language, my lord. What would others think of you?
เฮ้ยเฮ้ย เออมันโดนไหมมันโดนไหมล่ะ ฮะโดนไหมล่ะ มันโดนไหมฮะ นี่ไงกัดกูเหรอ กัดกูเด้ไอ้ยา อุ้ย เดี๋ยววะมันอยู่ไหนละ มาเลยไอ้กะโหลก เก็ตฟอร์ม หลบได้ ยิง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 โอ้โหยแม่งมี2ก๊อก เหลือ8 เม็ด อยู่ไหน อยู่ไหนจ๊ะ แม่งแอบมาเฉาะ ยังไง เราเล่นตรงมุมที่มันเล่นยากๆเฮ้ย อุ้ยมาแดกแล้วอ้าวโดนแดกแล้วอ้าย อีก3 นัด ไหนแล้ว หายไปไหน มาแล้ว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  เฮ้ยหลบอุ้ยจะตายแล้วว่ะ เฮ้ยแต่ตอนนี้ยิงมันได้เยอะเอ้ยไปเติมเลือดสิเติม ปุ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห อุ้ยอย่า โอ้ย เอ๊ะ เฮ้ยมันหันทางนี้ เฮ้ย มาดิ อุ้ยอุ้ย โอ้ยที่เติมเลือดเจอที่เติมเลือดโอ้ยจะตาย อย่านะ ยังไม่กูไม่ยอมตายหรอก กินเข้าไป กระสุน เก็บกระสุนก่อน มันเห็นไหมมันไม่เห็นหรอกปุ๊บหนี เฮ้ยตรงนี้มีของว่ะที่เติมเลือดป่ะวะ ไม่ใช่ ค้ากระสุนก่อนสู้มัน เอาปืนสั้นเนี่ยแหละสู้มัน ล็อกหลบล็อกเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเราแป๊บแป๊บ อะไรมา เฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วเฮ้ยเฮ้ยรอดหัวกู โอ้รอดหัวพอดีถาก กระหน่ำอย่างเดียวแล้วไม่สนหรอกเฮ้ยที่เติมเลือดที่เติมเลือด จะรอดก็ตอนเนี้ย ก็ดูสินค้ากันครับไม่ไหว เรียกกูอยู่ได้ฮะนี่คือแคนดี้นั่นแหละ ไปกันเลยครับผมดูสินค้ากันเลยครับอย่างนี้ ถือว่าเล่นได้ดีนะเนี่ย แบบ CPU คุณปู่อ่ะ กับ RTX 3080 อ่ะ ไปออก บอร์ดก็แรมแค่2สล็อตเป็น H61M -D งานจาก ASUS สภาพสวย อ่ะ ดูกัน CPU BIOS Flash เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนบอร์ด เดี๋ยวดูเซ เดี๋ยวผมแก้นี่ก่อน อ่ะ เป็น 4 core 4 thread นะครับ Ivy Bridge Code Name LGA 1155 นั่นเอง เมนบอร์ดก็ H81M เอ้ย H61M ASUS Tech BIOS 0502 ครับ ไป shutdown กันเถอะ
เรียบร้อยแล้วไหม
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณใครวะเนี่ย
ขอบคุณจีบิ
เออขอบคุณเลย น่าเอามาขาย
นะ
คุณ1,500กับคุณ2,050
CPU คุณปู่
เฮียบอกว่าให้เอาไดโนเสาร์มาขายมันบังคับได้
ขาย นี่ขนาดซิลิโคนไม่ได้ทาเยอะนะอุณหภูมิไม่ร้อนเลย60นิดๆสบายเลย
มัน
CPU คุณปู่ คือคุณปู่เราใช้เหรอหรือยังไงทำไมคอมเมนต์นั้นถึงบอก CPU คุณปู่ฮามากเลย
ยิ่งเอาไดโนเสาร์มาขายไหม
เราเอา
เนี่ยที่มาดูก่อนเฮียส่งมาให้
เดี๋ยว รีวิวนี่กันดิ i5 3470S ยังสวยอยู่เลยดูสิครับ Bus Number กับ Serial Number ตามที่บอกไปในต้นคลิปเลยนะครับ สวยๆ งามๆ แต่ด้านหลังครับ นี่ ดูสิครับ ยังดูสวยอยู่เลยสวยกว่านี้ก็คือเอายังลบไปถูก็สวยกว่าเดิมอีก ให้ดีนะเนี่ยเดี๋ยวถูยังลบให้มันใสกว่านี้ให้ดู นี่นะ ปืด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  ใครแบบ CPU อ่านไม่ค่อย work อะไรเงี้ย อ่านแรมบ้างไม่อ่านบ้างหรืออะไรเอายางลบถูครับรับรอง อ่านติดติดขัดขัดเงี้ยถูครับ สำคัญมากเรื่องนี้ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือยางลบ ดูครับ กับสเปรย์นะ งามมากโอ้ คลิปนี้เป็นอันเสร็จสิ้นสมบูรณ์ครับสำหรับคลิป CPU คุณปู่
หนึ่งลัง
ขอบคุณที่รับชมมากครับ